โรงเรียนฉันน่ะ มีครูคนหนึ่ง ชื่อครูคำป้อย เอาจริง ฉันไม่ชอบครูคนนี้เลย อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงไม่ชอบ
ทำไมใส่ชุดพละมาล่ะ
วันนี้เรียนพละ
เออเออแล้วนี่ทำไมปล่อยชายเสื้อมาแบบนั้นล่ะฮะ ทำไมไม่แต่งตัวให้เรียบร้อยมาแต่บ้าน
มายืนด่านักเรียนแต่เช้าเลย
มาเรียนก็สาย
ดูดิ
ผมกิ๊บคลุมข้างอะไรแต่งตัวพลุงพลังอะไรเนี่ย
สวัสดีครับคุณครู
โอ้ยไม่เห็นหัวครูหรือไงน่ะ
ทำการบ้านครูจันฉายยัง ทำแล้วทำแล้ว ภาษาไทยอ่ะ
โอ้ยโทษทีนักเรียนคุณครูมาสายผอเพิ่งแบ่งงานให้ครูเนี่ยงานเยอะเหลือเกิน มาสอนแทบไม่ทันโอ้ โอ้ นี่ก็หมดเวลาไปครึ่งชั่วโมงแล้วทำอะไรไม่ทันเลยงานเยอะมากนี่เดี๋ยวก็มีประเมินโรงเรียนอีกเดี๋ยวก็มีแขกมาโรงเรียนอีกไม่ไหวเลยจริงๆ โอ้อาทิชาเดี๋ยวนี้เธอเล่นเฟซไหม
เล่นค่ะ
อุ้ยเธอเห็นครูจอยไหมเป็นเพื่อนกับครูจอยไหมนี่นี่นี่นะเมื่อวานนะวันอาทิตย์น่ะครูเห็นครูจอยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม โอ้ยไปเที่ยวถ่ายรูปใส่บิกินี่อยู่เที่ยวทะเลน่ะเธอว่าเหมาะสมไหม
ไม่ค่ะ
เนาะเป็นครูเนี่ยไปใส่ชุดบิกินี่เที่ยวไปเที่ยวทะเลได้ไงเนี่ยอัพรูปลงโซเชียลอีกถ้าคืนชาวเน็ตนะมาด่าว่อนกระจายภาพลักษณ์ครูเสียหมดเฮ้ยมันดูไม่ดีเลยเนาะเออเห็นครูวันดีอีกเนี่ยวันนี้เห็นไหมเข้าแถวเคารพธงชาติใส่กระโปรงสั้นกระจุกเดียวจะเห็นอยู่แล้ว แต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้ มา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 เริ่มเรียนกันดีกว่าเออเอา เจ้าวาดทำไมใส่เสื้อแขนยาวมา
หนูไม่สบายค่ะ
เธอกินยาคุมเหรอเธออ้วนขึ้นอ่ะ นี่แล้วก็ทำผมน่ะเหมือนแม่ลูกอ่อนเห็นไหมเนี่ยโอ้ยเป็นสาวเป็นเซ่แต่งตัวอย่างเงี้ยไม่ได้นะผมขึ้นอีก
ยังไม่ทันเดินเข้าห้อง ก็ได้ยินเสียงเปรตหลอดมาแต่ไกลละ วุ่นวายอะไรกันนักกันหนากับทรงผมนักเรียนก็ไม่รู้ นินทาคนอื่นจนหมดคาบ สอนก็ไม่ได้สอน เรียนก็ไม่รู้เรื่อง แล้วจะเอาความรู้ที่ไหนจากครูคนนี้ล่ะ
กินอะไรดีอ่ะตอนเที่ยง
กินก๋วยเตี๋ยว ที่โรงอาหาร
ได้ ร้านร้านป้านุอร่อยมาก ไอ้ไหนเหรอ ค่ะคุณครู
ไปซื้อข้าวให้ครูหน่อยมานี่เร็ว ร้านป้าแต๋วนะครูสั่งไว้แล้ว
แต่ร้านป้าแต๋วคนเยอะนะคะ
อุ้ยไม่เป็นไรบอกชื่อครูไปป้าแต๋วทำให้แป๊บเดียวรัดคิวเลยลูก ไม่เป็นไรคนกันเองทั้งนั้นไปบอกป้าแต๋วเลยลูก
ค่ะ
ไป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 ได้แล้วครูรีบครูรีบ
เงินนะคะคุณครู
เออครูไม่มีออกให้ก่อนนะ อุ้ยพวกเธอมีเงินเยอะอยู่แล้วไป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 ครูรีบเหมือนกัน
ทำไมไม่ลงไปซื้อเอง เงินก็ไม่ให้ แทนที่จะได้พักเที่ยงนานๆ ก็ต้องมาซื้อข้าวให้ครูคนนี้อีก
ป้าแต๋วคะครูคำป้อยให้มาเอาข้าวค่ะ
ไหนบอกว่าสั่งไว้แล้ว แล้วนี่ต้องมาแซงคิวคนอื่นเพื่อเอาข้าวให้ครูเนี่ยนะ
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ พื้นที่ตรงนี้ห้ามสูบนะครับ Second hand smoking Second hand สูบก็ไม่ได้สูบแล้วทำไม
เฮ้ย นักเรียนทำอะไรอ่ะ เธอมาแอบทำอะไรตรงนี้น่ะนิสัยไม่ดีอีกแล้วใช่ไหมแอบหนีเรียนน่ะวันนี้เรียนคาบอะไร ไม่ตอบอีกไม่รู้อีกว่าเรียนวิชาอะไรนี่มาทำอะไรอยู่ตรงนี้น่ะ เธอมาแอบทำอะไรตรงนี้น่ะนิสัยไม่ดีอีกแล้วใช่ไหมแอบหนีเรียนน่ะวันนี้เรียนคาบอะไร ไม่ตอบอีกไม่รู้อีกว่าเรียนวิชาอะไรนี่มาทำอะไรอยู่ตรงนี้น่ะ
เดินมาเข้าห้องน้ำ
พ่อแม่ส่งมาเรียนนะ
ยังได้ยินเสียงด่าของครูคนนี้มาแต่ไกล
สูบ ให้มาสูบบุหรี่
จะวุ่นวายอะไรกับนักเรียนนักหนา ฮะ ประบุญ
พ่อแม่ส่งมาเรียนนะไม่ได้มาสูบไม่ให้มาสูบบุหรี่ กลิ่นน่ะทั่วฟุ้งไปทั่วโรงเรียนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะส่งชื่อเธอนะเข้าห้องปกครองเข้าใจไหม
เฮ้ยครูรีบไปไหนของเขาเนี่ย ไม่รู้อะ
เออเออเอาลูกเอา อันสั้นๆนะลูก อันหยิกๆเออ เออ ดึงแรงๆเลย เออ
สวัสดีค่ะคุณแม่
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณคุณครูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ คุณครูของไอเหรอคะ
ใช่ค่ะครูประจำชั้นค่ะ
โอ้ครูไอครูมาไปเอาน้ำให้ครูกินลูก ไปแล้ว เอาครูนั่งก่อนค่ะครูนั่งก่อน
อ๋อค่ะค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวแม่ผัดค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะคุณแม่ก็อันนี้บ้านของคุณแม่เหรอคะ
โอ้ใช่ค่ะ
โอ้
บ้านแม่อยู่มาสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ แม่อยู่กับหนูไอซ์สองคนเหรอคะ
ค่ะ
อ๋ออยู่มานานแล้วน้องลูกหลานไม่มีเหรอคะคุณแม่น้อง
ก็มีแต่ลูกอะค่ะญาติเขาก็ไปอยู่ที่อื่นหมดแล้ว
อืมก็วันนี้เห็นบ้านคุณแม่ยากจนค่ะก็เลยเอา ซื้อของเอาทุนการศึกษามาให้หนูไอซ์มาช่วยเหลือค่ะ
อันนี้ให้ให้
ให้คุณแม่ค่ะเป็นของทางโรงเรียนโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
<laughs> ช่วยเหลือกันค่ะมีอะไรเดือดร้อนก็บอกกันได้นะคะคุณแม่
โอ้ขอบคุณคุณครู
โอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องไหว้อันนี้ของคุณแม่ไว้ใช้เลย
โอ
อะค่ะแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้หนูไอซ์เขาด้วยค่ะ
้
ครูคำป้อย เป็นครูที่ดีหรือไม่ หากคำตอบไม่ได้มีแค่ดีหรือไม่ดี คุณจะตอบว่าอะไร นอกเหนือจากนี้
เป็นเด็กดีใช่ไหมคะใช่ค่ะเขาตั้งใจเรียนมากเลยค่ะเกรดดีขยันขันแข็ง
เอ้าไม่เห็นครูหัวครูไง เอ้าไม่เห็นครู